ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 5 วิธีป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 ภัยร้ายใกล้ตัว เนื่องจากค่าฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 สูงมาก มีผลต่อสุขภาพ การใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยเพียงอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่ มีผลกระทบต่อกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคหัวใจและโรคระบบทางเดินหายใจสำหรับ 5 วิธีป้องกันตนเอง 1. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน 2. หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง 3. การลดใช้รถยนต์และลดการเผาขยะ 4. ปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่น และ 5. หมั่นตรวจสอบสภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Air 4 ไทย
5 วิธีป้องกันฝุ่นจิ๋วตัวร้าย PM 2.5 ภัยร้ายใกล้ตัว 1. สวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน 2. หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง 3. ลดการใช้รถยนต์และหยุดการเผาขยะ 4. ปิดประตูและหน้าต่างเพื่อป้องกันฝุ่น และ 5. หมั่นตรวจสอบสภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Air 4 ไทย
กรณีมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ อย่าลืมดูแลสุขภาพและติดตามข้อมูลคุณภาพอากาศกันไว้ด้วยนะ